ผู้ว่าฯชัชชาติงานเข้า ศรีสุวรรณจ่อยื่นปปช.เอาผิดในเรื่องนี้ นายศรีสุวรรณ จรรยา เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ได้เปิดเผยว่า ในเมื่อพรบระเบียบบริหารกรุงเทพ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ม สี่สิบเก้า กำหนดให้ผู้ว่ากทม มีอำนาจหน้าที่ อาทิ หนึ่ง กำหนดนโยบายและบริหารราชการของกทมให้เป็นไปตามกฎหมาย อาทิ พรบการชุมนุมสาธารณะ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สอง บริหารราชการตามที่คณะรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรี หรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมอบหมาย สาม อำนาจหน้าที่อื่นตามที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัตินี้และกฎหมายอื่น และต้องรับผิดชอบในการปฏิบัติราชการของกรุงเทพมหานคร ตาม ม ห้าสิบ ด้วยนอกจากนั้น อำนาจหน้าที่ของกทม ตาม ม แปดเก้า อาทิ การรักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชน และให้ผู้ว่ากทม มีฐานะเป็นพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจ ตามความหมายของประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาตามอาญา ตาม ม เก้าสิบ ด้วยและในการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ว่ากทมนั้น กฎหมายยังกำหนดให้เป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญา ตาม ม เก้าสิบเอ็ด ด้วยแล้วปล่อยให้ม็อบออกมาเพ่นพ่าน สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ใช้รถใช้ถนน และทำให้ทรัพย์สินรัฐเสียหาย ทำลายชื่อเสียงประเทศไทย ในขณะที่มีการประชุมเอเปกได้อย่างไร จะปัสสาวะไร้ความรับผิดชอบไปวันๆมิได้ สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย จึงต้องนำความไปร้องต่อปปช.ให้ดำเนินการวินิจฉัยเอาผิดตามครรลองของกฎหมาย ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน เวลา สิบนาฬิกา ณ สำนักงานปปช.นนทบุรีนี้ต่อไป นายศรีสุวรรณระบุ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม